สำหรับมะเร็งเซลล์ตับเนี่ยความเสี่ยงสำคัญเลยก็คือไวรัสตับอักเสบ บี นะครับ แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ ซี รวมถึงภาวะตับแข็งแอลกอฮอล์นี่จะถือว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญของมะเร็งเซลล์ตับนะครับ อันนี้สำคัญก็คือว่าไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยในคนปกติเดินทั่วไปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเพราะมันไม่มีอาการ เคยมีการสำรวจคนไทยว่าเจอไวรัสตับอักเสบ บี มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราพบว่าประมาณร้อยละ สี่จุดห้า ที่มีไวรัสตับอักเสบ บี อยู่ในตัวโดยที่ไม่รู้นะครับ ซึ่งก็ตกคนไข้ประมาณ สอง ล้านกว่าคนเลยฉะนั้นเนี่ยในคนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน แล้วก็เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยอย่างน้อยควรจะตรวจดูว่าเขาเป็นไวรัสตับอักเสบ บี ไหม เพราะว่าถ้ารออาการอย่างเดียวเนี่ยไม่ไม่รู้แน่นอน ทีนี้ถ้ารู้ว่าเป็นไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยเรารู้แล้วเราเป็นกลุ่มเสี่ยงละ จะต้องมีการปฏิบัติตัวที่แตกต่างจากคนทั่วไป รวมถึงมีการคัดกรองมะเร็งตับ ซึ่งเราทำตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงลง รวมถึงถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเป็นมะเร็งตับ เราก็รู้ในระยะเริ่มต้น ซึ่งมันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ